สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ก่อตั้งขึ้นในปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีวิสัยทัศน์เพื่อเป็นหน่วยงานสนับสนุนที่รวบรวมทรัพยากรสารสนเทศ พัฒนาสู่คลังปัญญาของมหาวิทยาลัย รวมถึงให้บริการสารสนเทศที่ทันสมัยแก่ชุมชนและสังคมทางการศึกษา สำนักวิทยาบริการมีการกำหนดทิศทางการนำองค์กรที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ทำให้สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่อง ด้วยการใช้หลักการวงจรคุณภาพ Plan Do Check Act วงจรแห่งความสำเร็จที่ช่วยให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สำนักวิทยาบริการให้บริการสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ และบริการสารสนเทศทุกรูปแบบ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน ผ่านบริการและทรัพยากรที่หลากหลาย มีการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ตอบโจทย์การเรียนรู้ ในยุคสมัยที่เป็นปัจจุบัน พร้อมให้บริการพื้นที่การเรียนรู้ Co-working Space ที่ส่งเสริมการศึกษาค้นคว้า การทำงานร่วมกัน รวมถึงการสร้างเครือข่ายวิชาการที่เข้มแข็งและพัฒนา การให้บริการทรัพยากรสารสนเทศ งานบริการวิชาการอย่างมีคุณภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ สำนักวิทยาบริการยังได้พัฒนาบุคลากรไปพร้อมๆกับการให้ความสำคัญ ด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อตอบสนองนโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียว สำนักวิทยาบริการมีการวางแผนและกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน ให้ความสำคัญกับลูกค้าอย่างเท่าเทียม รวมถึงมีการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่จำเป็นแก่บุคลากร โดยที่บุคลากรสามารถนำความรู้มาพัฒนาตนเองและต่อยอดเพื่อให้เหมาะกับงานที่รับผิดชอบ ตลอดจนเพิ่มรูปแบบงานบริการกับลูกค้าทุกประเภทอย่างทั่วถึง
ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งมั่นเป็นหน่วยงานสนับสนุนที่รวบรวมทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อพัฒนาสู่คลังปัญญาของมหาวิทยาลัย ในปัจจุบันมีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สามสิบ คน โดยแบ่งโครงสร้างการทำงานออกเป็น สาม งานหลักได้แก่ หนึ่ง งานบริหารทั่วไป ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยงานต่างๆ สอง งานบริการและพัฒนาสารสนเทศ พร้อมให้บริการและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สาม งานดิจิทัลและพัฒนาแพลตฟอร์ม ขับเคลื่อนเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้แก่ผู้ใช้บริการ ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การนำของคณะผู้บริหารสำนักที่มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง สำนักวิทยาบริการมีการประชุมเพื่อถ่ายทอดการดำเนินงานสู่บุคลากร และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยการวิเคราะห์ สวอต และทบทวนแผนยุทธศาสตร์ประจำปี ในด้านการสื่อสาร ยังให้ความสำคัญกับการสื่อสารภายในองค์กร โดยมีการจัดประชุมทุกเดือน เพื่อถ่ายทอดข้อมูลไปยังบุคลากรทุกฝ่ายงาน รวมถึงการสื่อสาร ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันไลน์กลุ่ม เว็บไซต์ และการใช้สื่อออนไลน์ เพื่อให้การส่งต่อข้อมูลเป็นไปอย่างทั่วถึง และเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน เสริมสร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วม ทำให้บุคลากรทุกคนสามารถขับเคลื่อนองค์กรไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมุ่งมั่นสร้างนวัตกรรม ผ่านคลังความรู้ โดยมีแพลตฟอร์ม ARIT Moodle ซึ่งเป็นระบบ Learning Management System ที่ช่วยบริหารจัดการการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ให้กับนักศึกษาจึงพัฒนาระบบนี้ขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ที่เป็นเลิศ ให้เป็นไปตามนโยบายสภามหาวิทยาลัย มีการวิเคราะห์ปัจจัยและข้อมูลสารสนเทศต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อระบุข้อกำหนดที่สำคัญของหลักสูตร ในด้านการจัดหาทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ใช้บริการและหลักสูตร เพื่อให้มั่นใจว่าทรัพยากรที่จัดหามานั้นมีคุณภาพ ตรงความต้องการ และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการเรียนรู้ สำนักวิทยาบริการมีสินทรัพย์ด้านอุปกรณ์ที่สำคัญ ดังนี้ ทรัพยากรสารสนเทศ สองแสนเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เล่ม ฐานข้อมูลออนไลน์ ให้บริการ สิบสี่ ฐานข้อมูล คอมพิวเตอร์ ประเภท All in One ระบบปฏิบัติการ Windows ห้าสิบ เครื่อง ประเภท วี ดี ไอ ระบบปฏิบัติการ Windows สามสิบ เครื่อง ประเภท iMac ระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส สี่สิบเจ็ด เครื่อง นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พร้อมให้บริการ สำนักวิทยาบริการมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทางด้านสิ่งแวดล้อม ดังนี้ หนึ่ง ห้องสมุดสีเขียว Green Library ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการรับรองมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม จากชมรมห้องสมุดสีเขียว สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สอง สำนักงานสีเขียว Green Office ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการรับรองมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม สำนักงานสีเขียวในระดับดีมาก เหรียญเงิน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้การรับรอง สำนักงานสีเขียวในระดับดีเยี่ยม เหรียญทอง จากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร โดยมุ่งเน้นการทำงานร่วมกันเป็นทีม และการมีส่วนร่วมในภารกิจสำคัญของหน่วยงาน จึงส่งผลให้การดำเนินงาน บรรลุเป้าหมายขององค์กร สำนักวิทยาบริการยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างสูงสุด